ไม่ว่าจะเป็นใคร มีอิทธิพลเพียงใด หากทำการทุจริตคอร์รัปชัน รัฐบาลจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างไม่ละเว้นค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวเช้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ของคุณผู้ชมนะครับบอกข่าวเล่าเรื่องครับวันนี้เสาร์ที่6กรกฎาคม2556นะครับผมภาคภูมิอยู่กับอาจารย์ธำรงศักดิ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
ครับมาพบกันเช้าวันนี้นะฮะก็มาคุยกันเหมือนเดิมนะครับหลายเรื่องราวนะครับทุกเช้าเสาร์อาทิตย์6โมงเช้าแบบนี้นะครับท่านก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นร่วมกันพูดคุยนะครับเรียกว่าจะแจ้งเรื่องราวข่าวสารต่างๆเข้ามาก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
SMS ที่หน้าจอนะครับ 4111202 4111202 นะครับเดี๋ยววันนี้เราคุยกัน2เรื่องนะฮะอาจารย์
ครับเรื่องแรกคือเรื่องอะไรครับ
ครับ เอาเรื่องที่เพิ่งชมกันเมื่อสักครู่ก่อน
อ๋อครับก็เป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับการปราบปราม
แล้ว ครับ ครับนะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะคุยกันเรื่องของรถไฟไทยหน่อย
โอ้อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่ายังหวานเย็นเหมือนเดิมไหม
ครับ ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนะที่เขาไปล้อๆกันเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันช่วงหน้านะครับแต่ว่าช่วงแรกคุยกันเรื่องของการประกาศเจตนารมณ์
ครับ ครับ อืม
ในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนะฮะถามว่าทำไมต้องคุยกัน
ครับ
คือเรื่องนี้ในช่วงของกระแสการปรับครม.ยิ่งลักษณ์ 5เนี่ยหลายท่านติดตามข่าวสารข่าวนี้อาจจะบอกว่า ก็ดูเหมือนข่าวปกติทั่วๆไป
ครับ
ก็เขาก็มีการประกาศทุจริตต่อต้านการคอร์รัปชันกันเป็นวาระอยู่แล้วเวลาครบรอบวันนั้นวันนี้แต่ว่าครั้งล่าสุดที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์
ครับ
นำครม.ชุดใหม่ มาประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันเรื่องของการ
อืม
ปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันการยึดหลักธรรมาภิบาล
ครับ
ในการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี
อืม
นี่คือทันทีที่ได้ครม.ใหม่เลยนะฮะ
ครับก็ถือว่า
ประชุมครม.ใหม่ปุ๊บวันแรกบ่ายนี้ประกาศเลย
อืมก็ถือว่าเป็นการปรับครม.ถ้าพูดไปก็คือในช่วง
ครับ
กลางเทอมนะครับเทอมหนึ่งมี4ปีอันนี้เดินมา2ปีแล้วนะครับ
ครับ ครับ 2 ปี
2ปีนี้ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นี้ผมคิดว่าเป็น2ปีที่ แม้ว่าจะถูกยกประเด็นเรื่องการคอร์รัปชันในโครงการต่างๆนะครับ
ครับ อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะยังไม่เห็นข่าว คือเรายังไม่เห็นรัฐมนตรีหรือว่านักการเมืองในรัฐบาลนะครับที่ถูกจับข้อหาคอร์รัปชันนะครับซึ่งนั่นหมายความว่ารัฐบาลนี้สามารถรักษาตัวนะครับรักษารัฐมนตรีต่างๆ
ครับ อ่า
นี้สามารถที่จะรักษาตัวรอดนี้ได้นะครับ
คือยังไม่มีใครที่ถูกฟ้องหรือว่าถูกสั่งว่าผิดในเรื่องแบบนี้
หรือว่าเห็นหลักฐานอย่างชัดเจนนะครับ
อืม ครับ
เป็นเพียงสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่คาดการณ์ว่านะครับ
ครับ
พอเป็นรัฐบาลหรือว่าเป็นนักการเมืองโครงการใหญ่ๆนี่ก็จะต้องเกี่ยวพันกับการคอร์รัปชัน
ครับ
แต่เราลืมไปว่ากระบวนการคอร์รัปชันเนี่ยมันฝังอยู่ในกระบวนการของระบบราชการนะครับและภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับคือพูดง่ายๆว่าบางทีไม่ใช่จะต้องเป็นนักการเมือง
อืม ครับ
แต่กระบวนการภายใต้ระบบราชการเนี่ยซึ่งเป็นคนที่บริหารจัดการเนี่ยเขาเรียกว่าการดำเนินงานต่างๆทุกจุดทุกช่องเนี่ยมันสามารถมีกระบวนการที่เข้ามาแทรกซ้อนได้นะครับ
อืม โอ้โหอาจารย์พูดซะผมนึกถึงเรื่องน้ำเลย
ครับ
มีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่คราวนี้
คือมันหยั่งรากลึกรากฝอยรากแก้วอะไรมันเต็มไปหมด
ปัญหาที่สำคัญหรือว่าประเด็นที่สำคัญของการทุจริตคอร์รัปชันในสังคมไทยก็คือว่าเมื่อไหร่ที่ระบบทางการเมืองเนี่ยเป็นอำนาจที่เบ็ดเสร็จนะครับ
ครับ ครับ
เป็นเรื่องข่าวสารที่ปิดลับเมื่อก่อนนี้เราลองคิดถึงนะครับว่าเวลาจะขอข้อมูลอะไรเนี่ยระบบราชการจะบอกว่าลับ
อืม
บอกไม่ได้
อ่า
เวลาอะไรก็ตามลับเนี่ยมีความหมายว่าตรงจุดนี้เองก็คือช่องโหว่ของการที่คนจะแสวงหาผลประโยชน์
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมถามคุณภาคภูมิว่าคุณภาคภูมิรู้ไหมว่านายกรัฐมนตรีไทยคนแรก
ครับ
ใครบ้างที่ถูกยึดอำนาจเป็นคนแรกใครบ้างที่ถูกยึดทรัพย์เป็นคนแรกในรอบในหน้าการเมืองไทย
โอ้
80 ปีเนี่ย
ไม่รู้ครับ
คนแรกเนี่ยที่ถูกยึดทรัพย์นะครับซึ่ง ตอนแรกก็ได้เสียงโห่ร้องในฐานะของนายทหารที่ยึดอำนาจนะครับ
ครับ อืม
ในปี 2500 แต่ต่อมานะครับพอหลังจากที่ตนเองสิ้นชีวิตหรือว่า
ครับ
อสัญกรรมลงนะครับเท่านั้นแหละเรื่องราวก็แดงขึ้นมานะครับก็คือที่เรื่องแดงเพราะว่ามีอนุภรรยาเนี่ยเป็นร้อยเลยนะครับ
อืม เอาเลยฮะ
ปรากฏตัวออกมาแย่งชิงมรดกกับศรีภรรยานะครับ
ครับ
ซึ่งก็ทำให้เกิดเรื่องราว ประชาชนเนี่ยเริ่มคิดว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับหนังสือพิมพ์ก็เริ่ม
อืม
ถ่ายทอดเรื่องราวของอนุภรรยานะครับอนุภรรยาคนนั้นคนนี้นะครับถ้ามีบ้านมีรถมีอะไรเต็มไปหมดและในที่สุดนะครับ
ครับ
นายพลหรือว่าจอมพลคนนี้ก็ถูกเปิดเผยออกมาว่ามีกองมรดกถึง 2,874 ล้าน
โอ้โห
ซึ่ง ในขณะนั้น 50 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
มีมูลค่าเท่ากับ1 ใน 3 ของงบประมาณรายจ่ายของประเทศนะครับ
ถ้าตอนนี้ก็ต้องเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน
โหครับเพราะว่าตอนนั้นทองนี้อยู่แล้วบาทละ300-400 เท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ท่านคนนี้ก็คือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ
ครับ
ก็มีการยึดทรัพย์จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และภรรยาเนี่ยไป600กว่าล้านนะครับซึ่งนี่คือนายกรัฐมนตรีคนแรกซึ่งมาจากการยึดอำนาจและเป็นรัฐบาลที่ทุกอย่างปิดลับหมดเลยครับโดยเฉพาะอะไรอะไรก็ตามก็เป็นงบลับไปหมดห้ามเวลางบลับมีความหมายว่าห้ามตรวจสอบคราวนี้ระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภานะครับสิ่งสำคัญก็คือการตรวจสอบการใช้งบประมาณของฝ่ายรัฐบาล
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อ่า
ดังนั้นเราจะพบว่าทำไมเรื่องต่างๆเนี่ยจึงค่อนข้างที่จะ พูดคุยกันว่าโครงการนั้นหรือว่างบประมาณตรงนี้จะมีการ โกงกินกันไหมเพราะว่าข้อมูลมันเปิดเผยมากๆ
เอาแต่อย่างที่ผ่านมาเราก็ได้ยินข่าวว่าการจัดซื้อจัดจ้างการประมูลที่เป็นช่องทางของการที่จะกินค่าหัวคิว
ครับ ครับ ครับ
จะทุจริตคอร์รัปชันกันได้มากที่สุดเนี่ยแหละตั้งแต่ระดับแรกจนไปถึงระดับสูงสุดหรือว่าขนาดไหนอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
ก็คือเรามีระบบ e-auction
ครับ
ประมูลทางระบบคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเปิดเผยอะไรพวกนี้ได้
แต่คราวนี้ในกระบวนการ e-auction เนี่ยมันก็นำไปสู่กระบวนการที่ว่าการทุจริตหรือว่าการประมูลการร่วมกันหัวประมูลเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เป็นกระบวนการหนึ่งของการคอร์รัปชันนั่นเอง
อืม
ประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่ได้รับการจับตามองนะครับในอาเซียนด้วยกันนะครับว่าเป็นประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เยอะมากแต่การคอร์รัปชันนี้ก็ยังไม่หายจากประเทศไทยไป
ครับ อืม ครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศที่ได้ชื่อเสียงว่ามีเงินต้องมีเงินใต้โต๊ะสำหรับการทำธุรกิจหรือว่าการทำธุรกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้
ก็เขาว่ากันว่าเดี๋ยวนี้ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วล่ะ30-40%
เยอะมาก
น่ะ
ครับ
ค่าหัวคิวนะ
ซึ่งกระบวนการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย
ครับ
ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับรัฐบาลต่างๆก็พยายามที่จะรณรงค์เรื่องนี้นะครับอย่างเช่นผมจำได้ว่าในสมัยรัฐบาลของพลเอกเปรมติณสูลานนท์เมื่อ30
ครับ
ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็พยายามที่จะเล่นบทบาทของรัฐบาลที่โปร่งใสสะอาดซึ่งพอรัฐบาลของพลเอกเปรมผ่านไป 3-4 ปีก็จะรณรงค์เรื่องปราบคอร์รัปชันเช่นกันนะครับการรณรงค์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการรณรงค์ที่ดีนะครับในการที่จะทำให้
ครับ อืม แล้ว ครับ
รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยสามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยแต่การรณรงค์ครั้งนี้นะครับผมคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือหนึ่งมันจะต้องมีเขาเรียกว่ากระบวนการปฏิบัติการที่ชัดเจนและเร่งรัดนะครับคือถ้ารณรงค์เฉยๆเพื่อความรับรู้เนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
มันอาจจะเป็นผลอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือคนคาดหวังว่าน่าจะมีการที่สามารถปราบปรามการคอร์รัปชันได้อย่างเป็นกรณีที่เป็นตัวอย่างแต่ถ้าไม่เกิดกรณีอย่างนี้นะครับผมคิดว่าคนที่รับฟังเรื่องนี้ก็อาจจะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยหรือยังไงนะครับ
ครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูเรื่องที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์นำครม.ชุดใหม่นะฮะที่ประกาศในวันที่2กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับอาจารย์
ครับ
ที่ทำเนียบนะครับเรื่องของเจตนารมณ์ในการเดินหน้าพัฒนาประเทศไทยยึดหลักธรรมาภิบาล
ครับ
ของการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีนะครับ ท่านนายกบอกว่า ครม.ชุดปัจจุบันรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับจะส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐเปิดเผยข้อมูลในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างทุกขั้นตอนอย่างเป็นรูปธรรม
ครับ
นะฮะ จะให้มีการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันตั้งแต่ผู้เสนอราคาผู้เสนองานอะไรทุกรายเลย
ครับ
เพื่อความเท่าเทียมเที่ยงธรรม เปิดให้บุคคลจากภาคส่วนต่างๆที่เขาจะไปคัดเลือกขึ้นมาเป็นคณะกรรมการเนี่ยนะฮะเขาจะมีวิธีการคัดเลือกของเขาเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
ในการสังเกตการกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐได้
ครับ
นี่นะฮะนี่คือสิ่งที่ประกาศเจตนารมณ์กันล่าสุดเกี่ยวกับการ ปราบปรามการคอร์รัปชันแล้วก็จะทำโครงการ1กรม1ป้องกันกอง
ครับตอนนี้รัฐบาลไทยมีกี่กรมครับ
กรมยังมีอีกไหมกรม
อธิบดีกรมต่างๆเนี่ยมีกี่กรม
โอ้โหเยอะ
มี 144กรมนะครับตอนนี้ก็คือมี144อธิบดีในกรมก็มีหน่วย
ครับ ครับ
อีกเยอะมากนะครับคราวนี้ เวลาเราพูดถึงการดำเนินการปราบปรามหรือว่าต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันสิ่งที่ตามมาก็คือหลักธรรมาภิบาลนะครับหลักธรรมาภิบาลถ้าพูดไปก็คือการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
ของการใช้ทรัพยากรทั้งคนทั้งเงินอะไรให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ
ครับ
ตอนนี้ถ้าใครไปเรียนทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์นะครับก็ต้องเรียนหลักธรรมาภิบาลนะครับ
ครับ
Good Governance นะครับซึ่งหลักธรรมาภิบาลเนี่ยเขาจะมี6ข้อใหญ่ๆนะครับแต่ข้อที่สังคมไทยจะต้องคุยกันมากในการบริหารงานภาครัฐนะครับก็คือข้อว่าด้วยความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับ ครับ
เมื่อกี้ผมเริ่มต้นยกตัวอย่างจากรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารในทหารนะครับที่ก่อให้เกิดการคอร์รัปชันนั้นก็เพราะว่าอธิบายทุกอย่างเป็นเรื่องของความลับทางราชการ
ครับ
ความลับของทางราชการมีความหมายว่าคนเนี่ยไม่รู้ข้อมูล
ครับ
ความโปร่งใสไม่เกิดขึ้นความโปร่งใสไม่เกิดขึ้นนี่ก็ทำให้เกิดคนที่มีอำนาจเนี่ยสามารถฉกฉวยตรงนี้เข้ามาเป็นผลประโยชน์ของตนเองได้ดังนั้นความโปร่งใสมันจะต้องโปร่งใสตั้งแต่ข้อมูลนะครับโปร่งใสการบริหารจัดการอย่างเช่นในกรณี
ครับ ครับ
เรื่องของการจำนำข้าวกรณีของพิจิตรนะครับซึ่งมีข้าวของอตก.เนี่ยไปถูกเขาเรียกว่าไปพัวพันตรงนั้นถึง
อ่า ครับ
8,000 ตันเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่ากระทรวงเกษตรก็ต้องตามไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับความโปร่งใสทางด้านข้อมูลและการบริหารจัดการอีกอันหนึ่งก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งกรณีนี้โครงการ เขาเรียกว่าเรื่องของน้ำนะครับการป้องกันน้ำเนี่ย
ครับ อืม
เราจะพบว่ามีการก่อสร้างหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถใช้ชีวิตได้
ครับ อืม
ทำยังไงที่จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีส่วนร่วมในการ
คือ
ก่อสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนจะนำไปให้เกิดเกราะคุ้ม
อ่า อืม ครับ อืม
กันภัยให้กับรัฐบาลที่ดีที่สุดครับ
ครับ อันนี้แน่นอนเลยนะฮะเพราะว่า2โครงการยักษ์นี้นะฮะเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลแล้วก็ถูกโจมตีอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะป้องกันตัวเองได้ดีที่สุดก็คือทำในสิ่งที่ประชาชนคาดหวังแล้วก็ต้องการให้ได้ก็คือโปร่งใสยุติธรรมงานทุกอย่างเดินหน้าได้นี่ก็คือจุดสำคัญที่ทางรัฐบาล
ครับ ครับ ครับ
ครม.ยิ่งลักษณ์ 5ประกาศเจตนารมณ์เรื่องนี้ซึ่งก็ต้องดูกันต่อไป
สิ่งสำคัญที่ตรงนี้ถ้าผมฝากได้นะครับก็คือต้องหาคนเนี่ยมาดูแลอย่างจริงจังนะครับเพราะว่าตอนนี้นายกยิ่งลักษณ์เนี่ย
ครับ
มีภารกิจหลักด้านโดยเฉพาะการต่างประเทศและการทหารนะครับต้องหาคนมาดูแลด้านการปราบทุจริตคอร์รัปชันครับ
ครับ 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 เดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาคุยกันเรื่องของรถไฟไทยนะครับ
ครับซึ่งน่าสนใจทีเดียวครับ
ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกัน ครับ